ครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ครั้งนี้ก็ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งนี้ก็คือหัวข้อที่ สี่จุดสาม นะครับ ส่วนครั้งที่แล้วคือหัวข้อที่ สี่จุดสอง สี่จุดสอง เนี่ยก็คือหัวข้อการแก้สมการ โดยวิธีทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับ ส่วนหัวข้อ สี่จุดสาม ก็คือการแก้สมการโดยใช้สูตรนะครับ ครั้งนี้ แก้โดยใช้สูตรนะครับครูก็สรุปนะครับสำหรับหัวข้อที่สี่ก็จะมีทั้งหมดสามหัวข้อย่อยก็คือการแก้สมการโดยการแยกตัวประกอบ นะครับ การแยกตัวประกอบ วิธีที่หนึ่ง วิธีที่สองก็คือวิธีทำเป็น กำลังสองสมบูรณ์นะครับ ต่อไปวิธีที่สามคือวิธีนี้นะครับ ก็คือโดยใช้สูตรนะครับ นักเรียนจะเลือกใช้วิธีไหนก็ได้นะครับ สูตร นะครับ การแก้สมการโดยใช้สูตรสูตรไหนครับนี่ครับสูตรนี้ครับ อ่าสูตรนี้นะครับ ทีนี้ค่านักเรียนสังเกตนะครับ มันจะมีมันก็จะมีค่า A ค่า B ค่า C นะครับ ค่า A ค่า B ค่า C เอามาจากไหนนะครับเอามาจากสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าตัวแปรนะครับ A ก็คือสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้า หน้าตัวแปรดีกรีสองนะครับ แล้วก็ B ก็คืออยู่หน้าเป็นสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าตัวแปร อ่าตัวแปรดีกรีหนึ่งแล้วก็ C ก็คืออยู่หน้าตัวแปร x กำลังศูนย์นะครับ ทีนี้ x กำลังศูนย์เนี่ย เขาไม่ได้เขียนนะครับ ที่ครูบอกให้นักเรียนรู้ไว้นะครับ ว่ามันคือ x กำลังศูนย์ x กำลังศูนย์ก็คือหนึ่งนะครับจำนวนอะไรก็ตามถ้ายกกำลังศูนย์แล้วจะได้เท่ากับหนึ่งเสมอนะครับ เพราะฉะนั้น สัมประสิทธิ์ A B C นะครับ A B C ซึ่งนักเรียนจะต้องจัดรูป สมการให้อยู่ในรูปทั่วไปก่อนนะครับ คือจัดให้อยู่ในรูป a x กำลังสองบวก bx บวก c อ่ะไม่เขียนก็ได้ ครับ อ่ะทีนี้นะครับเราจะต้อง ดูที่ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี นะครับดูดูยังไงก็ ถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ถ้าเราหามาแล้วได้มันอ่ามันได้มากกว่าศูนย์นะครับคำตอบจะมีสองคำตอบถ้าหามาแล้วได้เท่ากับศูนย์จะมีหนึ่งคำตอบถ้าหามาแล้วได้น้อยกว่าน้อยกว่าศูนย์จะไม่มีคำตอบนะครับเพราะฉะนั้นในการใช้สูตรเราจะต้องพิจารณา b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ทุกครั้งนะครับเราไปเริ่มตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับวิธีทำจากสมการ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวก เจ็ด เอ็กซ์ บวก สาม เท่ากับศูนย์ซึ่งมันอยู่ในรูปทั่วไปของสมการกำลังสองแล้วนะครับค่า a ค่า a คือ สอง ค่า b คือ เจ็ด แล้วก็ค่า c ก็คือ สาม นะครับ เราจะต้องพิจารณา b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เท่ากับเท่าไหร่คิดเลข เจ็ดกำลังสองมาแทนค่าลงไป a สอง c สาม นะครับ เจ็ดกำลังสองได้ สี่สิบเก้า นะครับ สี่คูณสองเป็น แปด แปดคูณสาม ยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะได้ ยี่สิบห้า อ่า b กำลังสองเท่ากับ ยี่สิบห้า ซึ่งมากกว่าศูนย์นะครับมากกว่าศูนย์เพราะฉะนั้นคำสมการก็จะมีสองคำตอบนะครับมีสองคำตอบครับอ่าดังนั้นเราก็แทนค่านะครับแทนค่าลงไปในตัวแปรนะครับอ่าลงแทนค่าลงไปในตัวแปรแทนค่าลงไปในสูตรนะครับเนี่ยสูตร x เท่ากับบวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ทั้งหมดส่วนด้วย สอง เอ ลบ b b ของเราคือ เจ็ด นะครับบวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ซึ่งเราคิดมาแล้วได้เท่าไหร่ ยี่สิบห้า นะครับก็จะได้ ยี่สิบห้า แทนค่าลงไปได้เลยอ่าต่อไป สอง เอ a คือ สอง ครับอ่าต่อไปคิดเลขนะครับก็ตรงนี้ก็ได้ลบเจ็ดบวกลบ square root ยี่สิบห้าได้ห้าครับสองคูณสองได้สี่อ่านั้นคิดเลขนะครับมีสองกรณีก็คือบวกลบเพราะฉะนั้นแยกเป็นสองกรณี ครับ นั่นก็จะได้ลบสองส่วนสี่ตรงนี้ก็จะได้ลบสิบสองส่วนสี่ครับ ตรงนี้ทำให้เป็น เศษส่วนอย่างต่ำนะครับเศษส่วนอย่างต่ำก็คือสอง สี่ตั้งหารสั้นนะครับอะไรหารกันลงตัว อ่าสองหนึ่ง สองหนึ่งสองสองสองสี่เพราะฉะนั้น ก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง แล้วก็สี่หนึ่งสี่สี่ลบสามเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือลบสาม อ่าดังนั้นสรุปนะครับ สรุปนะครับคำตอบก็จะมีสองคำตอบก็คือ ลบหนึ่งส่วนสองและ ลบสามนะครับเป็น คำตอบของ สมการ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวก เจ็ด เอ็กซ์ บวกสามเท่ากับศูนย์นะครับมีสองคำตอบครับ ที่เหลือก็ตรวจคำตอบนักเรียนไปลองทำดูนะครับสำหรับตัวอย่างที่หนึ่งต่อไปตัวอย่างที่สองครับ เอาวิธีทำ อ่า a เท่ากับเท่าไหร่ a เท่ากับสี่ b เท่ากับ ลบสี่แล้วก็ c เท่ากับหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นเราก็ เช็ค b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ครับแทนค่าลงไป ใน b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี คือหนึ่งอ่ะลบ จำนวนลบยกกำลังคู่นะครับ ก็จะได้บวกสิบหก นะครับ ก็สี่คูณสี่เป็นสิบหก สิบหกคูณหนึ่งได้สิบหกก็เป็นลบสิบหก สิบหกลบสิบหกได้ศูนย์ซึ่งมันเท่ากับ เท่ากับศูนย์ นะครับซึ่งมันเท่ากับศูนย์เข้ากรณีที่ มีหนึ่ง คำตอบ ครับก็กรณีที่มีหนึ่งคำตอบนะครับเพราะฉะนั้นสมการนี้ถ้าเราหาค่ามาแล้วมันจะมีหนึ่งคำตอบนะครับ แทนค่า x เท่ากับ แทนค่าลงไปในสูตร x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วย สอง เอ เท่ากับลบ b ลบ b b ก็คือลบสี่เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นลบลบสี่ครับ ก็ได้บวกลบ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ซึ่งเราคิดมาแล้วมันก็คือ ศูนย์นะครับซึ่งเราคิดมาแล้วมันก็คือศูนย์นั่นเอง มันก็คือรากที่สองของศูนย์ แทน a ลงไปก็คือสี่ลบคูณลบเป็นบวกก็ได้สี่ square root ศูนย์ก็ได้ศูนย์นะครับเราไม่ต้องเขียนเขียนไปก่อน ก็ได้ศูนย์ทั้งหมด ส่วนด้วยแปด นะครับส่วนด้วยแปดมันก็จะได้สี่ส่วนแปด สี่ส่วนแปดก็คือหนึ่งส่วนสอง นะครับนำมาหาร สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปดเพราะฉะนั้น ก็จะได้หนึ่งส่วนสองนะครับก็สรุป นะครับ ดังนั้น เราก็จะได้หนึ่งคำตอบก็คือหนึ่งส่วนสองเป็น คำตอบ ของ สมการ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองลบ สี่ เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เท่ากับศูนย์นะครับถือว่าเสร็จ สำหรับตัวอย่างที่สองก็เสร็จแล้วนะครับต่อไปตัวอย่างที่สาม วิธีทำครับ a เท่ากับ สาม b เท่ากับ สอง c เท่ากับหนึ่งครับ อ่างั้นเช็ค b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี b กำลังสองก็คือสอง ลบ สี่ เอ a คือสาม c คือหนึ่ง ลงไปสองกำลังสองได้สี่ลบสี่คูณสามได้สิบสอง สิบสอง ลบสิบนะครับซึ่งน้อยกว่า ศูนย์ น้อยกว่าศูนย์เราสรุปว่า ไม่มีคำตอบ นะครับไม่มีคำตอบดังนั้น เราสรุปเลยนะครับว่า สมการ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ไม่มีคำตอบนะครับ ไม่มี คำตอบ เป็น จำนวนจริงนะครับซึ่งถ้านักเรียน เรียนไปในระดับที่สูงขึ้นนะครับมันจะมีคำตอบ แต่ไม่ใช่คำตอบที่เป็นจำนวนจริงนะครับซึ่งเดี๋ยวนักเรียนไปเรียนตอนนั้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีสามตัวอย่างนะครับ อ่ามีครูมีแบบฝึก ทักษะที่สิบสองให้นักเรียนทำนะครับโดยใช้สูตรนี้นะ ก็มีทั้งหมดสามข้อนะครับมีทั้งหมดสามข้อนะ ก็ครั้งนี้ครูก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ